ครับ ตอนนี้ ตอนเช้าครับมา นั่งทาน ข้าวที่ แหลมแท่นบางแสนนะครับ นะครับของเราก็ นี่ครับร้านสะดวกซื้อเหมือนเดิม ชีวิตกินเพื่ออยู่ครับไม่ได้อยู่เพื่อกิน ก็ครับ ข้าวต้มตอนเช้า อืมครับ ว้าวข้าวต้มปลานะครับ ข้าวต้มปลา นี่ครับบริเวณแหลมแท่นตอนเช้าๆ ครับคนก็ตกปลากัน ครับผม อืม อร่อยดี สำหรับคนไม่ชอบปรุงก็ใช้ได้เลยครับก็มีเครื่องปรุงมาให้
แต่ตู้ ลองไปซื้อจากร้านลองไปซื้อหน้าวัดโพมาเฮ้ยอร่อยใช้ได้เลยไข่เค็มไข่ขาวมันก็เค็ม
อืม ข้าวต้มตอนเช้าครับ
ไข่แดงแม่งแข็งไข่แดงแม่งเค็ม ไข่ขาวก็เค็ม
อืม อันนี้ บรรยากาศตอนเช้า บริเวณแหลมแท่นนะครับ นี่ครับก็มีของหวาน นี่นะครับของหวานน้ำเปล่า ครับ ร้านสะดวกซื้อ นะครับร้านสะดวกซื้อ นี่ครับ วันหยุดคือไม่ไกลกรุงเทพครับก็ เราก็มานั่ง พักผ่อนนี่ครับใช้ชีวิตชิลๆนะครับพักผ่อนเติม เมื่อคืนผมก็ไม่ได้นอนโรงแรมนะครับผมนอนในรถนะครับผม
มีรถเข็น เนื้ออะไร
กางเต็นท์ไว้อยู่ครับ แต่ไม่นอน
ไม่ค่อยไม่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 เออน้ำพริกเผาไม่ค่อยมีกุ้งเนื้อกุ้ง
ครับ คนส่วนมากเขาก็นั่งดื่มกันสว่างครับที่หาดบางแสนครับ
ไม่มีเนื้อไม่เกี๊ยวไม่มีกุ้งอะแต่มัน
ผมก็เลยไม่นอนก็นอนในรถ
เฮ้ย รสชาติมันดี
ครับผม
ไอ้สีมันไปเที่ยวไหนว่าล่อเนี่ยเขาว่าอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์
นี่ครับ
อาจารย์แต่อาจารย์เก่งๆไง กินกินดีนะเออ เอาได้เลยนะ อาจารย์เบียร์
พี่เขาก็นั่งตกปลา นี่ที่บริเวณแหลมแท่นก็มีจะมีโต๊ะให้นั่งอย่างนี้นะครับ <coughs> ผมว่าดีนะครับ คือ แบบนี้ดี จะได้ช่วย มันช่วยได้หลายระดับครับผม สำหรับ คนที่ <coughs> หาเช้ากินค่ำ พวก คนงานทำงานก่อสร้างทำงาน <coughs> ร้านอาหารประมาณนี้ครับผม เวลาเขามาเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวบางที <coughs> เขาก็มีงบประมาณไม่สูงที่จะ เช่าเก้าอี้เช่าอะไรนะครับ ผมว่าดีนะครับ ทำแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ย ในที่สาธารณะต่างๆครับ บางคนทำงานค่าแรง สามสี่ร้อยอย่างนี้ครับ ผมว่าดี เนี่ยทำแบบเนี้ย เหมือนแหลมแท่นนี่นะครับ คนที่จะรักษาความสะอาดก็คือนี่แหละครับ ก็คือตัวเรานี่แหละครับ เวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนเราก็ ช่วยกันรักษาความสะอาดครับ ครับ ก็จะช่วยกัน เวลาเราไปเที่ยวจะได้ เอ่อ ดูมันสะอาดสะอ้าน น่านั่งนะครับผม น่านั่ง น่านั่งทานข้าว ทำกิจกรรมครอบครัวอย่างนี้ครับ นะครับ อืม อืม ทะเลครับ อืม ครับ ตอนแรก ว่าจะนอนโรงแรมอะ แต่ นั่งไปนั่งมา โอ้โฮ จะตีสองแล้วก็ เออ นอนในรถสบาย คนกางเต็นท์ก็กางครับ ใครถ้าเกิดอยากดู ว่าหาดบางแสนกางเต็นท์ได้หรือเปล่า เข้าไปดู อ่า ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ชื่อคลิปว่า บรรยากาศตอนเช้าหาดบางแสนนะครับ นะครับ ใครที่ชอบกางเต็นท์เขาก็มีจุดให้กางนะครับ หาดบางแสนกางเต็นท์ได้นะครับ ไปดูคลิป อ่าอีกหนึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงไว้นะครับบรรยากาศตอนเช้าของ หาดบางแสนนะ ตอนนี้ผมก็ นั่ง กินข้าวต้มอยู่ที่ แหลมแท่นตอนเช้าครับ อืม อืม อร่อยครับข้าวต้ม ข้าวต้มปลา อันนี้ของหวานน้ำเปล่า อืม อร่อยดี อืม ก็จะมี แต่ตอนเย็นก็น่าจะมี การออกกำลังกาย ครับผม มีลานออกกำลังกาย พระอาทิตย์ นี่ครับ ว้าว พระอาทิตย์เห็นไหมครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง Kittipong คนออนไลน์ นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็คนออนไลน์นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ คนออนไลน์ นะครับผม ก็จะมีมาเล่าเรื่อง การจัดการบริหารธุรกิจ แล้วก็เรื่อง เอ่อ หุ้นต่างๆนะครับ เรียนรู้ในด้านบริหารการทำธุรกิจนะครับผม